สภาพผู้หนีตายจากฝนตก <laughs> ถึงแล้ว
เปียกอ่ะ ดีๆไม่ถ่ายถ่ายตอนลำบาก
<laughs> อันยอง อ่ะสวัสดีไง
อ๋อตอนเนี้ย
วันนี้เป็นวันที่ 2แล้วนะเราก็มาเปิดกล้องกันวันนี้ไปดูสิวันที่2วันนี้ฝนตกจ้า
เปียกกันไปหมดเลยค่ะเปียกหมดเลยหนาวด้วยดูดิ <laughs> ควันออกปากเลย
เดี๋ยววันนี้เราไปกังนัมกัน
ว่าจะไปกังนัม
โอเคเจอที่นู่น
Can't pass the people, can't pass the hitman.
เราถึงกังนัมแล้วที่รัก
จักบี้
จะหาอะไรกินกันก่อนไปช้อปปิ้ง
วันนี้ฝนตกอากาศเย็นมากเลยจ้า
กินอะไรดีล่ะ
เลือกเข้าเลยสักร้าน ร้านนี้ไหม
พี่แคทสั่งอะไรมาครับ
ที่รักมีสาหร่ายเปล่า
เอออุ่นได้เอาปลาหมึกมาไหม
ไม่ได้เอามา
โอเคของเรามีปลาหมึก
อย่างนี้อะไร
อะไรครับเนี่ย
มันเป็นร้านอาหารจีนแล้วเขาก็จะให้ไปตักไปตักตักตัก
อ๋ออ๋อ
Thank you
ที่รัก มันต้องสลับกันนั่ง
ใช่ไหม
อิงต้องมานั่งที่ฝนอ่ะอิงมานั่งนี่
เนี่ยเขา
ทำไมครับ
ก็มันต้องนั่งเป็นคู่ไงมันต้องกินเป็น
อ๋อ
เองเนี่ยเขาก็จะให้ไปตักของตรงนู้นน่ะเห็นปะไปคีบ
เออ
ใส่เขาเรียกหม้อ
ใส่ถาดเหรอ
ใช่ค่ะแล้วเขาจะเอาไปทำให้แต่มันต้องเอาน้ำหนักให้ตามเรทเขานะเพราะว่าเมื่อกี้น้ำหนักน้อยไปเขาให้ไปตักเพิ่มอีกสุดท้ายเต็มจานเลยรสชาติเป็นไงมั่ง
อร่อยค่ะแต่เผ็ดนี่คือสั่งความเผ็ดระดับ2นะ
เผ็ดเหรอ มีกี่ระดับ4ระดับใช่ป่ะ
4 ระดับแล้วที่รักสั่งระดับอะไรมา
2เหมือนกัน
ผลนี่ระดับ2เผ็ดอ่ะ
ได้เผ็ดน้ำมูกไหลแน่นอน อร่อยไหมเอง
อร่อยมากเลยค่ะที่รัก
ฮะ
อร่อยมาก
อยากรู้ว่าเผ็ดสุดมันจะเผ็ดแค่ไหนเนอะ ไม่อยากรู้ว่าไงระดับ 4 ไง
วันหลังมากินแล้วกัน วันหลังมากินเองเลยค่ะจะอร่อยอร่อยมาก
งาม
อร่อยไหมคะ
でもそんな。
じゃダメ、もうそんなんじゃほら、心は進化するよ、もっともっと。
ที่นี่มันจะมีตัวละครไม่เหมือนที่อื่นนะมันจะมีลูกเจี๊ยบเนี่ยแล้วก็มี
เพนกวิน
เพนกวินใช่ปลาฉลามเขาชอบน้องปลาฉลามที่สุด เพราะมันตลกดี
แคทก็ชอบปลาฉลาม น่ารักจัง เดี๋ยวไปดูฉลามกันดีกว่า นี่ไง ฉลามน้อย
น่ารักน้องหลาม แป๊บนึงนะ
เฟิร์นขอดูถุงมือ น่ารัก <laughs> น่ารักมาก
นี่ดู slipper ดีนะเห็นไหม
มันสามารถเอานี่มาคุมได้แล้วนะ
เออดีจัง
ใน slipper ฉลาม น่ารักอ่ะ
นี่แก้วอันนี้น่ารัก อันนี้คือแก้วฉลามของ HereOun ที่ HereOun ซื้อครั้งที่แล้ว แล้วมันก็ แตก อิ่มทำแตก เดี๋ยวรอบนี้ต้องซื้อกลับไปด้วย แก้วนี้ยังอยู่ที่บ้านอยู่เลย HereOun ใส่เบียร์กิน แต่รอบนี้จะซื้อ2ใบนี้ไปด้วย เนี่ยน่ารักจังเลย มีแต่ของน่ารักเนี่ย
ที่รักอันนี้รักเปล่า
ฉันก็จะซื้อพวกนี้ไปเนี่ย น่ารักค่ะอันนี้น่ารักเหมือนกันค่ะ
ของน่ารักหมดเลย
ふわふわるあなたが名前を呼ぶ、それだけで宙へ浮かぶ。ふわふわるふわふわり、あなたが笑っている、それだけで。
อันนี้น่ารัก ยักษ์เป็นบ้านเห็นไหม
น่ารักดี
กี่บาทอะ38,800 วอนเป็นเงินเท่าไหร่อะ DIY House
น่ารักดีค่ะ ของน่ารักเยอะ ว้าว นี่ ตัวเกาะแก้ว
ดูแมวคำแก้วดิเอ้ยแมวคำมือถือดิที่รัก
เออ น่ารักจัง <laughs> น่ารักสุดๆ ของเยอะอ่ะ ที่เนี่ยของเยอะมากเลย มีแต่ของน่ารักน่ารักทั้งนั้นอ่ะ โอ้โคมไฟน่ารักจังเลยอ่ะ น่าเอาไปติดที่ห้องจัง
สติ๊กเกอร์อะไรคะ
สติกเกอร์ไปแปะกระเป๋าเดินทางค่ะ
น่ารัก
ดูห้องนี้ดิ
มันไลอันใช่ไหม
ดูดิมันนิ่มด้วย
นี่มันไลอัน
น่ารัก
น่ารักไหมคะ
น่ารัก อยากเสียเงินซื้อให้หมดเลยที่รัก
<laughs>
ซื้อถุงมืออันนี้ให้หน่อย
ซื้อเองค่ะ ซื้อเอง
ไปจ่ายให้หน่อยจะจ่ายตังค์ให้
เอาตังค์มาเลยค่ะ
น่ารักปะ ถุงมือน้องหมาเขาเอง
私の中のあなたほどあなたの中の私の存在はまだまだ大きくないことも分ってるけれど、今この同じ瞬間共有してる時間、塵も積もれば大和なでしこ、略してちりつも大和なでこ。
จริงเหรอ
หอม
คาราเมลอร่อยมาก
คือคาราเมลอะ
ที่รัก ตอนนี้เราติดอยู่ที่ไหน
กังนัมค่ะ
หวาน
ฝนตกทั้งวันเลยไปไหนไม่ได้เลยอะ
อันนี้ของ
ตอนนี้เราสิงอยู่ที่ไหนเนี่ย
คาเฟ่The Coffee Bean and Tea Leaf อะ Leaf ที่แปลว่าใบอะไร
ครับใบชาไงเม็ดกาแฟกับใบชา
น่ารักจังเลยที่รัก ตัวเองดูตัวนี้ดิ
ถ่ายรูปไหม ถ่ายรูปไหมคะ นี่ไหม
เอา
หรือจะเอากาเกา
มันก็น่ารักทั้งคู่อ่ะ ไหนดูหน้าสิ กี่บาท ของเขาเป็นอันนี้เหรอ
8,000แต่มันมีกาเกาอีกนะ
เหรอแต่เขาชอบไปนั่นเขาจะเอาตัวชื่ออะไรนะไลอัน ตัวไหน
ตัวเนี้ย
ดูโชว์หน้าหน่อยสิ เอาไปไว้ตู้เปล่า บาวใส่ชุดกาเกา
อยากเอาไว้ใช้เลย
ก็เอาไปสิเท่าไหร่กี่บาท
16,000
ผมมีตัวใหญ่ด้วยที่รักเขาอยากได้ตัวใหญ่อ่ะ
ตัวใหญ่มันเป็นกระเป๋าค่ะ
อันนี้เป็นอะไรอ่ะหมอนเหรอ อยากได้อ่ะ
อันนี้คือกระปุกออมสินเหรอ
ใช่
น่ารักเนาะ ไว้หยอดตังเหรียญไง
เห็นบ้านส่วนในตัวนั้นน่ะเป็นใส่ปลาหมึก
กระปุกออมสินน่ารักกว่าเอาไว้ออมเงินกันไหมคนละตัว
มันซื้ออะไร โอ้ยน่ารัก เวลาใช้จะเป็นแบบนี้ใช่ป่ะ นี่
ใช่ใช่เป็นแบบนี้แต่มือถือแคทใช้ได้มือถืออื่นใช้ไม่ได้
ใช่มือถือเขาห่วย อันนี้น่ารัก นี่ไงเขาไม่เขียนอยู่แอมอ่ะ
6,200
เอาป่ะ
ชาร์จได้แค่2รอบ
แต่มันมีลองถามมีไซส์ใหญ่กว่านี้ป่ะ 6,200
ไม่มีส่วนใหญ่จะมีแค่นี้แหละ เอาไหม หารกัน
ไม่ต้องหารเขาด้วยหรอ เอาปะชอบก็เอาไปมันน่ารัก
อ๋อ 10,000
มันเท่าไหร่เนี่ย
มัน 32,000
โอเคโอเค
โพงค่ะ
ลำโพง
น่ารักมาก 78,000 คู่เหรอ
78,000 ต่ออัน น่ารักจัง น่ารักเสร็จแล้ว
อยากได้ลำโพงเนี้ย 49,000
น่ารักอ่ะเขาลูกเจี๊ยบน่ารัก49,000 49,000เงินเท่าไหร่
กำลังจะไปจ่ายตังค์สรุปว่าซื้อ power bank ที่รักโชว์ power bank ให้เกณฑ์ค่ะ
แย่
<laughs> โอเค น่ารัก โอ
ถ่ายเขาตรงนี้หน่อย้
เอารูปภาพเหรอ เอารูปภาพใช่ไหม
นะวิดีโอก็ได้
นี่ไงหุ่นคู่กับตัวนี้พอดีเลยเนี่ยทำท่าเดียวกันเลย
ที่รักเดี๋ยวเขาจะเปลี่ยน ที่รักเดี๋ยวเขาจะเปลี่ยน ต่อค่ะ
เขาอินเสิร์ตจากภาพมุมนี้ก็น่ารักนะเนี่ย
ใช่ น่ารัก
จ่ายตังค์เฮ้ย
ตรงบันไดเนี่ยน่ารักยังไม่ได้ถ่ายที่บันไดเลย มาถ่ายที่นี่กันดีกว่า ถ่ายรูปกันดีกว่า เดี๋ยวสลับเป็นโหมดถ่ายภาพหน่อย ถ่ายได้เลยไหมอ่ะ
จริงๆบังหมดแล้ว
อ่ะ มันยังเป็นวิดีโออยู่
อ้าว กดปิดวิดีโอก่อนสิ อุ้ย
มีคนอยากได้หัวอันนี้อีกแล้ว
อิงโผล่หน้าเปล่า
<laughs> มันจะเป็นเหมือนคล้ายๆที่ดิสนีย์แลนด์เลยว่ะอุ่น
เออน่ารักอ่ะ
น่ารักจริงๆเหรอ อ่ะน่ารัก น่ารัก น่ารักค่ะ
น่ารักอยากได้อิงอ่ะอิงไปไหนอ่ะ
<laughs> มันมีหลายหัวมากเว้ย
ใช่
ดูดิ หัวเหลืองก็น่ารัก หัวชมพูก็น่ารัก
หัวเหลืองที่
อิงอยากได้เขาอยากได้ตัวนี้
เออ อ๋อเฮียอุ่นอยากได้หัวนี้
เป็นแค่
อืม
ไม่รู้จักอ่ะไม่รู้จักเลยว่าใคร
ไม่รู้จักคือใคร น่ารัก
เฮ้ย วันนี้มา LINE FRIENDS สนุกมาก เดี๋ยวจะไปกาเกาต่อนะจ๊ะ อ๋อ มาถึง KakaoFriends แล้วน่ารักมากๆ ดูดิ ช่วงนี้มันจะเป็นช่วงคริสต์มาสแล้วอ่ะ น่าซื้อกลับไปอ่ะการ์ตูนอ่ะ น่าซื้อกลับไปอ่ะการ์ตูนอ่ะ ว้า ดีจุงเบย นี่ไงล่ม นี่ไงจ้าล่ม 15,000จ้ะ ล่มจ้ะ ไลอันด้วยจ้ะ น่ารักจังเลยอ่ะ เดี๋ยวไปดูอย่างอื่นก่อน โอ้ยนี่ไง อ่ะ ขนมผิงไลอัน ที่ KakaoFriends น่ารักเกินไปแล้ว ดูดิ มีขนมผิงไลอันด้วยอ่ะ น่ารักว่ะ อยากได้ว่ะ โอ้ยอยากได้ ดูสิ อะไรเอ่ย น่ารักไหมเอาหลุด น่ารักจัง น่ารักมากเลย อันนี้คืออะไรอ่ะ mini snow globe อ๋อ snowball หรือจะซื้อ snowball ดีวะ นี่ดูดิ ดูดิ โอ้โห น่ารักมากว่ะ ทำไงดีอ่ะ ต้องเอาอ่ะ คงจะเอาอ่ะ <laughs> น่ารัก เดี๋ยวพี่จะเอาตัวนี้ที่มีปีก เดี๋ยวพี่จะเอาตัวนี้ล่ะ อยากได้ พี่จะเอาตัวนี้น่ารัก นั่นไง snowball เดี๋ยวให้ดู snowball ให้ดู snowball ดูดิ snowball ครับ โอ้ยน่ารักเกินห้ามใจไหมวะเนี่ย น่ารักมากเลยว่ะ ทำไงดีอะ โอ้ power bank ที่นี่น่ารักมาก แต่ว่าไปซื้อ power bank ที่ LINE FRIENDS มาแล้ว ดูก่อนนะจ๊ะดูก่อนนะจ๊ะ เคสโทรศัพท์มีของพี่ปะวะ ฝน ฝนเคสโทรศัพท์น่ารักมาก น่ารัก ของอะไร iPhone ใช่ เคสโทรศัพท์ของ iPhone นี่ไง power bank น่ารักเกินห้ามใจไหมเนี่ย
ยามีเหรียญ102เหรียญเปล่า
ที่รัก power bank น่ารักเกินห้ามใจ
มาหลอดเขาเหรอ
ที่นี่ power bank น่ารักมากเลยว่ะ
เขาเหรอ
ไม่ ฉันหมายถึง
มีเหรียญหน้า 200
power bank เอาไปทำอะไร
เหรียญห้องน้ำ
ที่ไหนอ่ะ
มันตึกนี้แหละ
<laughs>
Woman, old woman, don't treat me so mean. You're the meanest old woman that I ever seen. I guess if you say so, I have to pack my things and go. Hit the road, Jack, and don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, and don't you come back no more. What you say? Hit the road, Jack, and don't you come.
จะบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างในนี้น่ารักไปหมดเลยค่ะ
ที่รัก
<laughs> snowball อยากได้มากเวอร์ อยากได้ snowball มาก
ที่รักเขาถ่ายกันข้างหน้าเราถ่ายข้างหลัง
<laughs> เขาถ่ายข้างหน้าแต่เราถ่ายข้างหลัง จ้า ว้า
รู้เปล่าว่าเขาเป็นใคร
ว รู้ดิ รู้จักนี่คือ
รู้เปล่าเขาเป็นใคร
ไลอ
นี่คือไลัอัน
น ไลอันก็น่ารัก
ไลอันไม่ใช่หมีนะเขาเป็นสิงโตนะแต่เขาถอดแผงคอไปแล้ว
ใช่ไลอันเป็นสิงโตที่ถอดแผงคอออกแล้ว สรุปตอนนี้แคทก็ซื้อของไปนะคะ ไม่รู้มองเห็นไหม แต่แคทซื้อปากกาไป ปากกาน่ารัก ซื้อร่มไปด้วย เพราะว่าตอนนี้ฝนตกมาก ฝนตกตลอดเวลาเลยที่เนี่ย แล้วแคทก็ซื้ออันนี้ไป น่ารักไหม น่ารักเนอะ จริงๆอยากได้ โอ้อันนี้น่ารักว่ะ ตัวอะไรเนี่ย อ๋อ มันเป็นลูกเกาลัดเหรอ ดูดิ เกาลัด น่ารัก
ไม่ใช่เกาลัดมันเป็นไอ้นั่นน่ะไอ้ลูกวอไอ้เขาเรียกอะไรนะ
ไว้ลูกสนเหรอ
วอลนัทเหรอ เออใช่
น่ารักจังนั้นเลย ทำไงดีอ่ะ ทำยังไงดี เมื่อเรามา KakaoFriends แล้วจะทำให้เราล้มละลาย น่ารักทั้งนั้นเลยอ่ะ อันนี้น่ารักว่ะ โอ้ย น่ารักไปหมด แต่ว่าชั้นบนเราขึ้นไปดูแล้วใช่ป่ะ เรายังไม่ได้ขึ้นไปดูเหรอ อ๋อ นั่นมัน LINE FRIENDS โอ้ยยังไม่ได้ขึ้นไปดูข้างบนเลยนะคะ ยังไม่ได้ขึ้นไปดูข้างบนเลย แต่หยิบมาหลายสิ่งแล้ว ขึ้นไปดูข้างบนก่อน ฝนขึ้นไปดูข้างบนกันเถอะ เดี๋ยวขึ้น โอ้ยถุงเท้าน่ารัก นี่ให้ดูถุงเท้า ถุงเท้าน่ารักมาก <laughs> ไปกันดีกว่า ไปกันดีกว่า น่ารักไปหมดทุกสิ่งอย่าง
โอ้พี่แคท
<laughs>
ไปกระชนกล้อง
เหรอ น่ารักจัง ตอนนี้กำลังตามหาเคสพาสปอร์ต หาเคสพาส โอ้โห ลำโพง นี่ ลำโพงแบบนี้จะซื้อไหมเอออะ นี่
ซื้อกาเกาแล้วเนี่ย
เนี่ย เรามาดูลำโพง ลำโพงน่ารักเวอร์เกินไปไหม ลำโพงน่ารักเวอร์เวอร์เกิน แล้วดูตัวพวกนี้ นี่คือใครคะ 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 ฉันอยากถ่ายรูปคู่กับพวกเธอ ฉันขอถ่ายรูปคู่กับพวกเธอหน่อย
Hit the road, Jack, and don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, and don't you come back no more. What you say? Hit the road, Jack, and don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, and don't you come back no more. Must be
ดูความน่ารักของนางทั้งหมดนี้ <laughs> น่ารักสุดๆ มันน่ารักมากเลยว่ะ ทำไงดี อ๋อมีแท็กกระเป๋าด้วย นี่ แท็กกระเป๋า แล้วก็อื่นๆอีกมากมาย ขนมเหรอคะ น่ากินค่ะ น่ากินมาก ไปหาเคสพาสปอร์ตดีกว่า โอ้ยน่ารักไปหมดเลยน่ารักไปหมดเลย นี่ไงคะเคสพาสปอร์ตมาแล้วค่ะ นี่ค่ะ <laughs> อันนี้คือตัวอย่างจะเป็นแบบนี้นะคะ ซึ่งเดี๋ยวจะให้เฮียอุ่นเป็นไลอันนะคะเฮียอุ่นคือไลอัน
เขาชอบไลอันใช
อ้าวเฮีย่อุ่นมาแล้วเฮียอุ่นคะ
เขาชอบไลอัน
เอาเลยค่ะหยิบใส่ตะกร้า
มีกี่แบบอ่ะ
มีแค่นั้นแหละค่ะ
เหรอ ไลอันน่ารัก
นี่แท็กกระเป๋าซื้อไปด้วยไหมคะ
กี่บาทอ่ะ8,000 วอน แปดเท่าไหร่ 83
นั่นไงเอาตัวนั้นแท็กกระเป๋า
นี่อันนี้เหรอ อันนี้ปะ
ไม่เอาแค่ว่าตัวนั้นน่ารักกว่าเนี่ย
10,000 วอนเท่าไหร่300 500เอาปะ
เอาไปเลยที่รักจ่ายที่รักต้องจ่ายมั่งแล้วค่ะจ่ายเยอะแล้วค่ะ
ไลอันน่ารัก
แคทก็อยากเป็นไลอันด้วยได้ไหมอ่ะสมุดพาสปอร์ตเหมือนกันได้ไหมอ่ะ
ตัวเองก็เป็นนี่ไง
อยากเป็นกาเกาด้วยอ่ะ เอาอยากเป็นไลอันด้วยอ่ะ เราเป็นไลอันตัวนี้ด้วยดีกว่า ตอนนี้คือ เราไม่สนเราจะเป็นไลอันด้วยอ่ะเมื่อกี้ไม่เห็นหน้า เราจะเป็นไลอันด้วย
ที่รักแก้วนะปะ
ไหนคะ น่ารักมากเลย แก้วน่ารักมากเลยอุ้ยน่ารัก ดูแก้วดิ
ไรอัน
แคทก็เป็นเหมือนกัน
Hit the road, Jack. What you say? Oh, woman, oh, woman, don't you treat me this way, 'cause I'll be back on my feet someday.
มีอะไรอีกอุ้ยกระจกว่ะ <laughs> กระจกก็น่ารักไปอีกว่ะ กระจกเท่าไหร่อ่ะ กระจก 8,000 ตายแล้วแคทมาล้มละลายอยู่ที่ KakaoFriends ว่ะ บ้าบอทุกสิ่งทุกอย่างน่ารักไปหมดเลยอ่ะ แต่คัดจริงๆคัดอยากได้ไอ้นี่ด้วยนะไอ้กระเป๋าพวกกระเป๋าเดินทางอะไรพวกเนี้ยที่มันเป็นเคสกระเป๋าเดินทางโอ้โหผ้าห่มก็มีจ้ะเครื่องนอน อะไรอ่ะ อันนี้เป็นเสื้อผ้าเหรอ เสื้อผ้า แมสอะไรพวกเนี้ย ชุดนอนน่ารักไปอีก ชุดนอนน่ารักไปอีกค่ะ น น่ารักไปหมด
도움이 필요하시면 말씀해 주세요.
ทำไมฉันหายนี่ไม่เจอวะไอ้พวกกระเป๋าแบบ กระเป๋าแยกอะไอ้กระเป๋าที่เก็บกระเป๋าเดินทางอะ
ไออันปักจี
เฮ้ย
โดนความรัก
ทำไมเมื่อกี้แคทไม่เห็นวะ
ไลอันตัวนี้น่ารักไลอันปักจีเห็นไหม โดนระเบิดความรัก
อ่าฮะ
ถ่ายรูปเหรอ
เปล่ามันไม่โฟกัสเมื่อกี้
でもそんなんじゃダメ、もうそんなんじゃほら、心は進化するよ、もっともっと。